ที่ไหนได้แต่อยากหาแต่ลุงนี่
ดึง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 
ทำไมขาหมูจังหันหน้ามาดิ
ดึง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 
ขาหมูเลย เป็นขาหมูเลยนี่
นะ
เด็กขาหมู
กระโดดบึ้งบึ้ง
เด้งดึง
กระโดดบึ้งบึ้งเหรอเนี่ย
หนูเป็นหมูเด้งดึง
ดึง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 ดูอะไร ติ่งติ่ง
หันมาทางนี้หันมาทางนี้
ติ่งติ่งติ่ง
ว้า
ติ่ง
ว้า หันมาทางนี้ อ่า หันมาทางนี้หันมาทางนี้
ติ่ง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 
อ่า
ติ่งติ่ง
ไม่ยอมหยุดเลย หัวเปียก ดูนะ โบจะหลุดอย่าดิ้นมากไป ยิ้มก่อนยิ้มก่อน จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน อ่า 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 อ่าชอบ คนมันชอบจุ๊บกันจุ๊บกันจุ๊บกันดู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  อ้าย ว้ายว้ายว้าย อ่ะจุ๊บคนลุกคนพองจุ๊บคนลุกคนพองว้าย ทำไมเอาขายกขึ้นข้างเดียวอย่างนั้นน่ะ เกินไป